สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นวันที่ 9 ของการเฝ้าเดี่ยวในซีรีส์ก้าวสู่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ล้นเหลือ ตามน้ำพระทัยพระเจ้า วันนี้เราก็มาดูกันต่อว่า เมื่อพระเจ้านับว่าเราเป็นคนชอบธรรมแล้ว เพราะเราเชื่อในพระสัญญาของพระองค์ที่กล่าวว่า ใครก็ตามที่เชื่อว่าพระเยซูตายบนกางเขน เพื่อล้างบาปให้เขา พระเจ้าก็จะอภัยบาปให้ และพระเจ้าก็จะนับว่าเราเป็นคนชอบธรรมนะครับ วันนี้เราก็มาเข้าเฝ้าพระเจ้ากันต่อในหนังสือโรมบทที่ 5 ซึ่งท่านเปาโลเฉลยให้เรารู้ว่า การได้รับความชอบธรรมมาแบบเปล่าๆฟรีๆจะมีประโยชน์อะไรกับเราล่ะครับ มีผลดีอะไรบ้าง แล้วคุณก็จะรักพระเยซูที่สุดเลยนะครับ ผมจะสรุปย่อๆดังนี้นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าเนื้อหาบทที่ 5 ผมขอย้อนกลับไปพูดถึงการเฝ้าเดี่ยวเมื่อวันก่อนๆนิดหน่อยนะครับ เกี่ยวกับความเชื่อของชาวพุทธเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด เพราะว่ามีพี่น้องบางคนก็ถามผมมาว่า เรื่องนี้จะตอบชาวพุทธอย่างไร เพราะคริสเตียนเราเชื่อว่าตายแล้วก็ไม่มาเกิดใหม่อีก เมื่อจิตวิญญาณออกจากร่างแล้วก็จะถูกพิพากษา ไม่ไปสวรรค์ก็ไปนรกชั่วนิรันดร ซึ่งขัดแย้งกับที่เจ้าชายสิทธัตถะพระพุทธเจ้าสอน เพราะทางศาสนาพุทธเชื่อว่าตายแล้วถ้าไม่ไปเสวยสุขในสวรรค์ก็ไปลงนรก แต่เมื่อหมดบุญหรือหมดกรรมแล้วก็จะได้กลับมาเกิดใหม่อีก พี่น้องที่รักผมก็เอาเรื่องนี้ไปใคร่ครวญทั้งวัน และเช้าวันนี้ก็ปิ๊งแวบ คือมันเป็นไปไม่ได้เลยครับ พี่น้องที่จะเป็นความจริงตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะอะไรครับ ก็เพราะผมก็ลองไปถาม AI นะครับว่าประชากรโลกเมื่อ100 ปีก่อนมีจำนวนเท่าไหร่ แล้วเจ้า AI มันก็ตอบมาว่ามีประมาณ 2,000 ล้านคนเองนะครับ และผมก็ถามต่อว่าแล้วประชากรโลกในปัจจุบันล่ะเป็นเท่าไหร่ คุณรู้ไหมครับว่าเจ้า AI มันก็ตอบมาว่ามีถึง 8,000 ล้านคนแล้วนะครับ ในช่วงเวลา100 ปีที่ผ่านมาโลกเรามีประชากรเพิ่มขึ้นจาก 2,000 ล้านคนเป็น 8,000 ล้านคน ตรงนี้คุณสังเกตเห็นอะไรไหมครับ สาเหตุที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้ผมปิ๊งแวบตรงนี้ก็เพราะจำนวนประชากรโลกเพิ่มทวีขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่ได้มีจำนวนคงที่หรือลดน้อยลงไปคำถามที่คุณควรจะถามชาวพุทธว่า ถ้าจิตวิญญาณมนุษย์ตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายวนเวียนไม่รู้จบ แล้วประชากรเมื่อ100 ปีก่อนมีเพียง 2,000 ล้านคน จะเอาจิตวิญญาณจากไหนมาเกิดใหม่อีก 6,000 ล้านคน แล้วก็จะได้เป็น 8,000 ล้านคนล่ะครับ ผมถามเจ้า AI ต่ออีกว่า แล้วจำนวนประชากรโลกในสมัยเจ้าชายสิทธัตถะพระพุทธเจ้าล่ะสมัยประมาณ 2,500 กว่าปีก่อนมีจำนวนเท่าไหร่ คุณรู้ไหมครับ เจ้า AI ก็ตอบว่ามันตอบว่าก็มีแค่ 100 ล้านคนเท่านั้นนะครับโอ้โหพี่น้องครับสมัยพระพุทธเจ้ามีประชากรแค่100 ล้านคนแต่ตอนนี้มี 8,000 ล้านคนแล้วมนุษย์ที่เพิ่มขึ้นมาอีก 7,000 กว่าล้านคน ไปเอาจิตวิญญาณจากไหนล่ะครับมาเกิดใหม่ถ้าตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายแล้วจิตวิญญาณมันก็น่าจะมีแค่100 ล้านดวงวิญญาณใช่ไหมครับแสดงว่าอีก 7,000 กว่าล้านคนก็ไม่มีดวงวิญญาณนะสิครับถ้าเป็นแบบที่พระพุทธเจ้าพูด ถึงตรงนี้ผมก็หัวเราะกากเลยนะครับมันเป็นความจริงที่เป็นเส้นผมบังภูเขาจริงๆ แต่ว่าคุณอย่าไปหัวเราะใส่ชาวพุทธนะครับ มันเป็นการไปด้อยค่าความเชื่อของเขาแล้วเขาก็จะโกรธและก็จะต่อต้านข่าวประเสริฐไปใหญ่นะครับ พี่น้องที่รักคุณลองสวมความรักของพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วถามชาวพุทธในประเด็นนี้นะครับผมก็รับรองว่าเขาจะจนแต้มแล้วก็ตอบคุณไม่ได้เลยนะครับในเรื่องเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย แต่บางทีเขาอาจจะตอบคุณว่า ก็เป็นดวงวิญญาณของพวกสัตว์ไงพวกสัตว์ก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ ถ้าเขาตอบมาแบบนี้ก็ให้คุณถามเขาไปว่าเมื่อประมาณ 2,000 กว่าปีก่อนนั้นสมัยพระพุทธเจ้านั้นสัตว์ในโลกก็ย่อมมีจำนวนน้อยกว่าสมัยนี้และถ้าย้อนกลับไปสมัยน้ำท่วมโลก พระเจ้าให้เอาสัตว์ขึ้นเรืออย่างละคู่เท่านั้นมันไม่ได้มีจำนวนมากมายเหมือนสมัยนี้แล้วจะเอาดวงวิญญาณจากพวกสัตว์ที่มีจำนวนน้อยๆมาเกิดเป็นมนุษย์ 8,000 ล้านคนได้อย่างไรล่ะครับ เห็นไหมครับพี่น้องนี่ก็เป็นเหตุผลที่มันเป็น common sense เลยนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมชาวพุทธเขาถึงเชื่อคำพูดของพระพุทธเจ้ากันสักจังนะครับ ผมเองก็เคยเป็นชาวพุทธแล้วก็เคยเชื่อใน เรื่องการเวียนว่ายตายเกิดนี้นะครับตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายแต่เมื่อมาเจอความจริงว่าประชากรโลกมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วจะไปเอาดวงวิญญาณไหน มาเกิดใหม่ล่ะครับจริงไหมครับพี่น้องสมัยก่อนมันก็มีไม่กี่ร้อยคนร้อยล้านคนตอนนี้กลายเป็น 8,000 ล้านคน มันก็เป็นเหตุผลที่เป็น common sense ที่น่าจะคิดออกนะครับเมื่อก่อนผมก็คิดไม่ออกถึงตรงนี้นะครับมันก็เป็นเพราะว่า มารซาตานมันก็ปิดบังตาใจไงล่ะครับทำให้ไม่รู้ความจริงตรงนี้แม้แต่ด็อกเตอร์เรียนจบสูงๆชาวพุทธก็ยังเชื่อทั้งที่จำนวนจิตวิญญาณที่มาเกิดใหม่มันก็ไม่ได้ทวีจำนวนเพิ่มขึ้นแล้วจะเอาที่ไหนมาเกิดใหม่ล่ะครับจริงไหมครับพี่น้อง เมื่อคุณเข้าใจตรงนี้แล้วก็อย่าเที่ยวเอาไปพูดจาถากถางเยาะเย้ยความเชื่อของชาวพุทธนะครับเราต้องให้เกียรติเขานะครับ ไม่ดูหมิ่นดูแคลนแต่ ก็ให้ทำแบบที่ท่านเปาโลแนะนำไว้ในเอเฟซัสบทที่4ข้อ15ที่กล่าวว่า ให้เราพูดความจริงด้วยใจรัก คือไม่ใช่พูดความจริงเพื่อจะเอาชนะเขานะครับแต่พูดด้วยความรักความสุภาพอ่อนโยนของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ปรารถนาอย่างจริงใจที่จะให้เขาได้รับความรอดนะครับพร้อมอธิษฐานเผื่อ ให้พระเจ้าเปิดตาใจเขาให้สว่าง มองเห็นความจริงตามถ้อยคำของพระองค์ในคัมภีร์ไบเบิลนะครับ ก็มีอีกนิดนึง ยุคนี้ก็เป็นยุค AI แม้เราจะมีพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์ แต่บางเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ไม่ได้ตอบตรงๆ แต่สะกิดให้เราไปถาม AI ก็อาจจะเป็นได้นะครับ ดังนั้นก็อย่าสุดโต่งเกินไปนะครับ แล้วก็เมื่อเราเป็นคริสเตียนก็อย่าตกยุค แต่ว่าก็ไม่ใช่บูชา AI เกินไปนะครับ คือเทคโนโลยีทุกอย่างมันก็ล้วนมีด้านดีด้านลบ ถ้าคุณไม่ยอมรับเทคโนโลยี ผมก็จะไปซื้อรถเก๋งสักคันให้คุณแล้ว คุณก็อย่ารับนะครับ ให้คุณบอกผมว่าคุณต้องการเดินทางด้วยเท้าที่พระเจ้าให้มาเท่านั้น ดังนั้นผมขอหนุนใจคริสเตียนว่าอย่าสุดโต่งหรือตกขอบเกินไปนะครับ คุณสามารถที่จะใช้เทคโนโลยีได้ เพราะว่าคุณสามารถที่จะใช้รถเป็นยานพาหนะ ขับไปรับใช้พระเจ้าได้ เทคโนโลยีมันก็ไม่ได้ชั่วร้าย แต่คนที่ใช้มันต่างหากล่ะ ถ้าเขามีจิตใจดีงาม เขาก็เอาไปใช้รับใช้พระเจ้าได้ แต่ถ้าเขามีใจชั่วร้าย เขาก็เอาเทคโนโลยีไปใช้ในทางที่ชั่ว คุณมีเจตนาดีที่จะรับใช้พระเจ้า คุณก็สามารถเอาเจ้า AI มาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรับใช้พระเจ้าของคุณได้จริงไหมครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเตรียมที่จะทำคลิปสอนวิธีใช้ AI รับใช้พระเจ้าให้กับพี่น้องคริสเตียนทั่วประเทศ แบบพ่อค้าแม่ค้านักธุรกิจคริสเตียนนะครับ โปรดติดตามฟังในเร็วๆนี้นะครับ รอพระเจ้าอวยพรประทานเงินทุนสักก้อนหนึ่ง 20,000 บาท ให้ผมเพื่ออัปเกรดเป็น PC แรงๆ ซื้อตัวใหม่ที่สเปคสูงๆ พร้อมกล้องและไมโครโฟนดีๆ แล้วผมก็จะทำคลิปในซีรีส์สอนวิธีใช้ AI รับใช้พระเจ้านะครับ อธิษฐานเผื่อให้ผมได้ใช้ PC ตัวใหม่เร็วๆด้วยนะครับ หรือว่าถ้าคุณอยากมีส่วนร่วมรับพระพร รับบำเหน็จในการช่วย แบ่งปันความรู้ดีๆ ให้แก่คริสเตียนที่มีใจปรารถนารับใช้พระเจ้า ก็ถวายพิเศษมาได้นะครับ คนละเล็กคนละน้อย ครบ 20,000 แล้วผมก็จะไปซื้ออุปกรณ์ทั้งหมดมา อนาคตก็อาจจะได้เปิดคอร์สสอนสดในอีกหลาย ๆ เรื่อง ทั้งแบ่งปันพระคำพระเจ้า แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์การเป็นนักธุรกิจคริสเตียนที่รับใช้พระเจ้าแบบฆราวาสได้ด้วยนะครับ คริสเตียนเราควรจะต้องหายจากความยากจนได้แล้วนะครับ แล้วก็มีครบบริบูรณ์ล้นเหลือเพื่อจะไปช่วยคนอื่นได้ การใช้เทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่ก้าวหน้า มันก็ไม่ได้ชั่วร้ายอะไร เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับผู้ใช้นะครับ ถ้าคุณเอามาใช้ในการรับใช้พระเจ้า มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อชาวโลกนะครับ มันก็เช่นเดียวกันนะครับกับเงินทอง เงินทองมันก็ไม่ได้ชั่วร้ายนะครับ โดยตัวมันเอง มันขึ้นอยู่กับคนที่ใช้เงินต่างหาก คือถ้าคุณเอาเงินมาใช้ในด้านการรับใช้พระเจ้า เพื่อที่จะเป็นพระพรให้กับ คนพิการ คนยากไร้ คนด้อยโอกาส รากหญ้า เกษตรกรที่ด้อยโอกาสทั้งหลาย คนที่เป็นหนี้มากมาย หรือว่า หญิงม่ายเด็กกำพร้า การที่คุณมีเงินแล้วคุณเอาเงินมาช่วยคนได้มากเนี่ย มันก็เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าอยู่แล้วนะครับ อย่าไปแอนตี้การมีเงินนะครับ ส่วน เพราะว่าเงินมันก็คล้ายๆกับเทคโนโลยีสมัยใหม่นั่นแหละครับ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะใช้มันไปในทางที่ดี หรือใช้ไปในทางที่ชั่วร้ายนะครับ เอาละครับวันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวกันต่อในโรมบทที่ 5 ข้อ 1 ถึง 2 ท่านเปาโลกล่าวต่อไปว่าเหตุฉะนั้นเมื่อเราได้เป็นคนชอบธรรมเพราะความเชื่อแล้วเราจึงมีสันติสุขในพระเจ้าพูดอีกครั้งนะครับเราจึงมีสันติสุขในพระเจ้าทางไหนครับทางพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา และโดยทางพระองค์เราจึงได้เข้าในร่มพระคุณที่เรายืนอยู่และเราชื่นชมยินดีในความไว้วางใจว่าจะได้มีส่วนในพระสิริของพระเจ้า พี่น้องที่รักถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าการได้เป็นคนชอบธรรมหมายถึงอะไรหมายความว่าอะไร คำว่าคนชอบธรรมนี้นะครับแปลว่าอะไรและมันมีผลดีมีประโยชน์อะไรจากการได้เป็นคนชอบธรรมครับ สำหรับผมเรมาที่ได้รับคือตรงนี้ท่านเปาโลก็ได้พูดต่อจากบทที่ 4 ก่อนหน้าที่เราเฝ้าเดี่ยวกันเมื่อวานนะครับ ท่านเปาโลก็เน้นย้ำว่าไม่มีใครได้รับความรอดจากการถูกพิพากษาตกนรกได้ด้วยการพยายามประพฤติตามบัญญัติแต่จะรอดได้ทางเดียวคือโดยความเชื่อในพระเยซูเท่านั้นนะครับดังนั้นถ้าคุณเชื่อข่าวประเสริฐเข้าไปถึงจิตใต้สำนึกของคุณข่าวประเสริฐก็จะออกฤทธิ์แรกสุด เกิดขึ้นในชีวิตคุณนั่นก็คือ ฤทธิ์เดชแรกสุดคือทำให้คุณรอดจากนรกนะครับ ผมเคยพูดไว้แล้วว่าข่าวประเสริฐจะออกฤทธิ์ในหลายๆด้านกับชีวิตคุณนะครับไม่ใช่แค่รอดจากนรกเท่านั้นเพราะฤทธิ์เดชของข่าวประเสริฐมาเป็นแพ็กเกจเลยนะครับ ซึ่งจะทำให้คุณได้รับชีวิตที่ครบบริบูรณ์ล้นเหลือ และเรมาที่ผมได้รับในการเฝ้าเดี่ยววันนี้ก็คือข่าวประเสริฐจะออกฤทธิ์อีกด้านหนึ่งคือทำให้เราถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรมนะครับ คำว่าคนชอบธรรมหมายถึงอะไรรู้ไหมครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมปิ๊งแวบข้อพระคัมภีร์2โครินธ์บทที่5ข้อ21ที่กล่าวว่า พระเจ้าทรงทำพระเยซูผู้ไม่มีบาปให้บาปเพราะเห็นแก่เราเพื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าโดยทางพระเยซู ผมจะอ่านอีกครั้งนะครับ พระเจ้าทรงทำให้พระเยซูผู้ไม่มีบาปให้บาปเพราะเห็นแก่เรา เพื่อเราจะได้เป็นใครครับจะได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าโดยทางพระเยซู เห็นไหมครับพี่น้อง มันมีการแลกเปลี่ยนเกิดขึ้นบนกางเขนนะครับ พระเจ้าได้ทำให้พระเยซูผู้ไม่มีบาปเลยนะครับจะต้องกลายเป็นคนบาป เพื่ออะไรครับก็เพื่อให้พวกเราที่เป็นคนบาปก็จะได้กลายเป็นคนชอบธรรมแทนไงล่ะครับ ดังนั้นเราจึงพ้นจากการถูกพิพากษาลงโทษบึงไฟนรกไงล่ะครับเพราะว่าพระเยซูลงนรกแทนเราใน3วันที่ตายไปและพระองค์ก็เป็นขึ้นจากตายในวันที่3เอาชนะความตายได้ทำให้พวกเราได้รับชีวิตใหม่ชีวิตเดียวกับพระองค์นะครับ ผมจะขอยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพชัดและจะได้เข้าใจความหมายของคำว่าคนชอบธรรมนะครับสมมุติว่าถ้าคุณถูกฟ้องด้วยความผิดบางอย่าง คุณไปศาลและผู้พิพากษาก็ตัดสินว่าคุณไม่มีความผิดไม่ต้องติดคุกหรือถูกประหารชีวิต นี่ก็แปลว่า อะไรครับ ก็แปลว่าคุณเป็นจำเลยผู้บริสุทธิ์นะครับ พ้นจากข้อกล่าวหาแล้วใช่ไหมครับ คุณเป็นจำเลยผู้บริสุทธิ์แล้วนะครับ บริสุทธิ์แล้ว คุณไม่มีความผิดแล้ว คุณพ้นจากข้อกล่าวหานะครับ ผู้พิพากษาได้ตัดสินว่าคุณไม่มีความผิด มันก็เช่นเดียวกันนะครับ การถูกพระเจ้าตัดสินว่าเราไม่มีความผิดแล้ว มันก็คือเราถูกพระเจ้านับว่าเราเป็นคนชอบธรรมนะครับ แปลว่าเราเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วไม่ต้องถูกลงโทษแล้วนะครับ มารซาตานมันฟ้องเอาความผิดกับคุณไม่ได้แล้วนะครับ ตัวคุณเองก็ไม่ฟ้องผิดตัวเองแล้วนะครับ นี่คือความหมายของคำว่าถูกพระเจ้านับว่าเป็นคนชอบธรรมไงล่ะครับ ถ้าคุณเชื่ออย่างจริงจังซึมลึกเข้าไปจนถึงจิตใต้สำนึก อย่างฝังแน่นสุดๆจนมารซาตานแอบมาขโมยความเชื่อนี้ไปจากคุณไม่ได้ ข่าวประเสริฐนี้ก็จะออกฤทธิ์ในด้านที่2ก็คือจะชำระให้คุณบริสุทธิ์ปราศจากบาปด้วยพระโลหิตของพระเยซู เพราะว่าพระเยซูก็เป็นผู้ที่รับโทษบาปแทนคุณไป คุณจึงถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรมในสายตาพระเจ้า ในบางครั้งเปาโลก็เรียกคนชอบธรรมที่ดำเนินชีวิตตามพระคริสต์ว่าธรรมิกชนนะครับ คราวนี้ก็มาใคร่ครวญกันต่อ เมื่อเราได้ถูกพระเจ้านับว่าเป็นคนชอบธรรมแล้ว มันเกิดผลดีอะไรกับเราบ้างล่ะครับ ท่านเปาโลก็กล่าวต่อไปว่าผลดีประการแรกก็คือเราจะได้รับอะไรครับ จากการเป็นคนชอบธรรม ท่านเปาโลกล่าวว่าเราจะได้รับสันติสุขในพระเจ้านะครับ และผลดีในด้านที่สองก็คือเราจะได้รับอะไรครับ เราจะได้รับความชื่นชมยินดีในพระเจ้านะครับ สรุปก็คือได้รับสองเรื่องนะครับ ก็คือได้รับสันติสุขในพระเจ้า และได้รับความชื่นชมยินดีในพระเจ้านะครับ ซึ่งได้มาทางการแลกเปลี่ยนของพระเยซูคริสต์เป็นพระคุณที่คุณได้รับเปล่าๆฟรีๆโดยทางความเชื่อในสิ่งที่พระเยซูได้ทำเพื่อคุณ พูดไปพูดไปพระวิญญาณก็ทำให้ผมอยากจะร้องไห้น้ำตาไหล ไม่ใช่เสียใจนะครับ แต่ตื้นตันใจซาบซึ้งในการเสียสละของพระเยซูอย่างสาหัสบนกางเขน จึงทำให้ผมได้รับพระคุณพระเจ้าเปล่าๆฟรีๆ ของฟรีไม่มีในโลกนะครับ แต่เราได้รับฟรีเพราะพระเจ้ายอมเจ็บตัวสาหัสจนตายบนกางเขนเพื่อรับโทษบาปเวรกรรมทุกอย่างของเราแทนนะครับ ดังนั้น ถ้าคุณไม่ค่อยรู้สึกรักพระเยซูเท่าไหร่ ผมขอแนะนำให้คุณไปดูหนังพระเยซูเวอร์ชั่นที่เมลกิฟสันสร้างนะครับ ชื่อเรื่อง The Passion of Christ ดูแล้วคุณก็จะรักพระเยซูมากขึ้นอีกหลายเท่าตัวเลยนะครับ พี่น้องที่รักถ้าคุณเชื่อข่าวประเสริฐนี้เข้าไปถึงจิตใต้สำนึก ข่าวประเสริฐก็จะออกฤทธิ์นะครับทำให้คุณกลายเป็นคนโอเค เป็นคนบริสุทธิ์ชอบธรรมในสายตาพระเจ้า คุณจะไม่มีความรู้สึกฟ้องผิดอีกต่อไป แม้ว่าคุณจะยังรู้สึกว่าตัวเองไม่บริสุทธิ์ก็ตามนะครับ แต่เมื่อคุณเชื่อในข่าวประเสริฐความจริงนี้ พระเจ้าเชื่อว่าพระเจ้านับว่าคุณโอเคแล้วคุณบริสุทธิ์ชอบธรรมแล้วพระองค์ยอมรับคุณแล้วคุณสามารถกลับมามีความสัมพันธ์สนิทกับพระองค์แล้วคือถ้าคุณเชื่อจนฝังเข้าไปถึงจิตใต้สำนึกข่าวประเสริฐตรงนี้ก็จะออกฤทธิ์ กับคุณนะครับ มันข่าวประเสริฐนี่มันก็เหมือนกินยานะครับแล้วยามันก็ออกฤทธิ์หลายๆอย่างนะครับตัวอย่างเช่นถ้าคุณกินทิฟฟี่หรือดีคอนเจน มันก็จะออกฤทธิ์ทำให้ไข้หวัดของคุณหายนะครับซึ่งฤทธิ์เดชของยาพวกนี้มันก็จะมี หลายฤทธิ์ผสมกันอยู่นะครับเช่น มันจะมีฤทธิ์ทำให้น้ำมูกคุณหยุดไหลแล้วก็มีฤทธิ์ทำให้ไข้ลดหายปวดหัวแล้วก็มีฤทธิ์ทำให้คุณง่วงนอนด้วย ดังนั้นฤทธิ์เดชของข่าวประเสริฐมันก็มีหลายด้านเช่นเดียวกันนะครับมาเป็นแพ็กเกจเลยถ้าคุณติดตามเฝ้าเดี่ยวซีรีส์นี้ไปจนครบ40วันผมรับรองว่าคุณจะได้รับฤทธิ์เดชของข่าวประเสริฐเข้าไปเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณครบทุกด้านจนคุณกลายเป็นคนที่ครบบริบูรณ์ล้นเหลือไม่ขัดสนขาดแคลนในด้านใดเลยอย่าพลาดเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันไปอย่างต่อเนื่องจนครบ40วันนะครับ พี่น้องที่รักข่าวประเสริฐออกฤทธิ์ที่3ก็คือทำให้คุณมีสันติสุขในพระเจ้านะครับ ถ้าคุณเชื่อในข่าวประเสริฐกางเขนพระเยซูจนฝังลึกเข้าไปถึงจิตใต้สำนึกว่าพระเจ้าได้นับว่าคุณชอบธรรมแล้วพระองค์ไม่ปฏิเสธคุณแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือคุณจะมีสันติสุขนะครับไม่ใช่สันติสุขธรรมดาธรรมดานะครับแต่เป็นสันติสุขในพระเจ้าอย่างล้นเหลือและล้นหลั่งออกไปสู่คนอื่นอีกด้วยนะครับ เพราะอะไรครับ มันมีข้อดียังไงครับสันติสุขในพระเจ้าผมก็จะอธิบายขยายความให้คนได้ เข้าใจมากขึ้นนะครับ เพราะ สันติสุขในพระเจ้านี้นะครับ มันจะทำให้คุณไม่กลัวพระเจ้านะครับไม่กลัวว่าพระเจ้าจะลงโทษคุณแล้วนะครับคือ เมื่อคุณไม่กลัวพระเจ้าคุณก็มีสันติสุขในละครับในพระเจ้าคุณได้เข้ามาอยู่ในร่มพระคุณพระเจ้าแล้วเหมือนฝนตกหนักแล้วคุณก็ถือร่มไว้คุณก็ไม่เปียกไงล่ะครับคุณมีสันติสุขไม่กระวนกระวายใช่ไหมครับการมีสันติสุขในพระเจ้าก็คือการได้กลับมาปองดองกับพระเจ้าคุณจะรู้สึกเหมือนอยู่ใต้ร่มที่ปลอดภัยภายใต้ฝนกระหน่ำนะครับคุณจะไม่มีความหวาดกลัววิตกกังวลกับปัญหาใดๆในชีวิตแล้วคุณก็ไม่กลัวพระเจ้าด้วยนะครับคุณไม่กลัวว่าแม้จะมีภัยพิบัติร้ายแรงแม้จะเกิดโรคระบาดสงครามการกันดารอาหารแม้ว่าจะเป็นปลายยุคสุดท้ายคุณก็ไม่กลัวเลยนะครับ คุณจะหลับสบายทุกคืน กินข่าวประเสริฐนี้ทุกคืนก่อนนอนแล้วคุณจะหลับสบายโดยไม่ต้องกินยานอนหลับเลยนะครับคุณจะกล้าเข้ามาใกล้ชิดสนิทกับพระเจ้าเพราะคุณไม่กลัวถูกลงโทษแล้วคุณมั่นใจว่าพระเจ้านับว่าคุณเป็นคนชอบธรรมแล้วไงล่ะครับคุณก็กล้าที่จะอธิษฐานทูลขอในสิ่งจำเป็นทุกเรื่องโดยไม่กลัวว่าจะถูกพระเจ้าปฏิเสธ แต่วงเล็บนะครับมันต้องเป็นการขอที่ไม่เต็มไปด้วยกิเลสตัณหาหรือไปเบียดเบียนคนอื่นนะครับถ้าคุณขอในเรื่องดีๆขอในการที่จะได้รับใช้พระเจ้าขอทรัพยากรเพื่อจะมา รับใช้พระองค์มาช่วยเหลือคนอื่นนะครับที่ทุกข์ยากลำบากกว่าคุณหรือคุณขอในความจำเป็นทุกเรื่องคุณก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าพระเจ้าจะไม่ตอบเพราะว่าอะไรเพราะว่าพระองค์นับว่าคุณเป็นคนชอบธรรมแล้ว คุณก็ไม่ต้องรู้สึกฟ้องผิดอะไรนะครับ ฤทธิเดชของข่าวประเสริฐก็จะทำให้คุณมีสันติสุขไม่ร้อนรุ่มกระวนกระวายหวาดกลัวกับเรื่องใดๆเลยนะครับ ถ้าคุณเป็นหนี้มหาศาลคุณรู้ไหมครับว่าความหวาดกลัววิตกกังวลเคร่งเครียดจะทำให้คุณคิดอะไรไม่ออกเหมือนคนเป็นอัมพาต แต่ถ้าคุณเชื่อข่าวประเสริฐจนฝังลึกเข้าไปถึงจิตใต้สำนึก คุณเชื่อว่าคุณถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรมแล้ว โดยกางเขนของพระเยซูที่คุณเชื่อพระเจ้าได้ยอมรับคุณแล้วคุณปองดองกับพระเจ้าแล้วคุณก็ไม่กลัวว่าพระเจ้าจะไม่ตอบคำอธิษฐานนะครับแล้วมันก็ทำให้คุณมีสันติสุขที่จะรอคอยพระเจ้าได้อย่างไว้วางใจ ถ้าคุณยังไม่มีสันติสุขยังเคร่งเครียดวิตกกังวลหวาดกลัวสาเหตุสำคัญก็คือคุณยังไม่เชื่อในข่าวประเสริฐจนซึมลึกเข้าไปถึงจิตใต้สำนึกนะครับ ลึกๆคุณรู้สึกว่าคุณยังเป็นคนไม่ดีพอยังไม่คู่ควรยังไม่ perfect คุณจึงไม่มั่นใจว่าพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานและจะช่วยคุณนะครับ เพราะคุณยังไม่เชื่อว่าพระเจ้าได้นับว่าคุณชอบธรรมแล้ว วิธีแก้ก็คือให้คุณสารภาพบาปโดยมองไปที่กางเขนพระเยซู ถ้าวันใดคุณรู้สึกว่าคุณทำผิดบาปพระวิญญาณเตือนคุณแล้วก็ให้คุณรีบสารภาพบาปนะครับ เพื่ออะไรก็เพื่อ เมื่อคุณมองไปที่กางเขนพระเยซูคุณก็จะได้มั่นใจว่า พระเจ้านับว่าคุณชอบธรรมแล้วเพราะคุณเชื่อในกางเขนของพระเยซูพระเยซูถูกทำให้บาป เพื่อที่คุณจะไม่บาปไงล่ะครับนี่คือวิธีแก้คุณจะต้องรีบสารภาพบาปนะครับ และถ้าคุณไม่รู้ว่าจะสารภาพอะไร แต่คุณก็ยังรู้สึกว่าไม่มั่นใจว่าพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐาน ก็ให้คุณสารภาพว่าคุณยังขาดความเชื่อในข่าวประเสริฐที่ลึกเข้าไปถึงจิตใต้สำนึกนะครับ ซึ่งความเชื่อที่บ่งว่าคุณถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรมแล้วคุณคู่ควรที่พระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานแล้ว การที่ คุณไม่มั่นใจคุณก็ต้องสารภาพบาปตรงนี้นะครับ แล้วคุณก็จะกลับมามีสันติสุขในพระเจ้านอนหลับสบาย แม้จะมีปัญหาวิกฤตใหญ่โตก็ตามสันติสุขนี้จะทำให้คุณปิ๊งแวบไอเดียดีๆที่พระเจ้าส่งมานำทางคุณก้าวออกจากหนี้สินได้นะครับสันติสุขนี้จะทำให้สายตาของคุณมองไปเห็นโอกาสใหม่ๆซึ่งพระเจ้าส่งมาแล้วก็จะทำให้คุณมีรายได้เพิ่มขึ้นจนค่อยๆทยอยปลดหนี้ไปได้หมดนะครับเมื่อหนี้หมดแล้วคุณก็จะมีเงินล้นเหลือจนสามารถแจกจ่ายแบ่งปันไปช่วยคนอื่นได้มากมายด้วยนะครับไม่เพียงเท่านั้น ข่าวประเสริฐอีกก็ยังออกฤทธิ์อีกด้านหนึ่งคือทำให้คุณเต็มเปี่ยมด้วยความชื่นชมยินดีในพระเจ้าด้วยนะครับ ความชื่นชมยินดีคืออะไรครับ ความหมายง่ายๆก็คือมันก็เป็นยาแก้โรคซึมเศร้าอยากตายอย่างชะงัดเลยไงล่ะครับ สันติสุขเป็นเหมือนยานอนหลับทำให้คุณหลับสบายแม้จะมีวิกฤตในชีวิต ส่วนความชื่นชมยินดีมันก็เป็นเหมือนยาแก้โรคซึมเศร้านะครับ อาการหดหู่ห่อเหี่ยวเบื่อหน่ายท้อแท้ท้อถอยอยากตายก็จะหายไปเลยเมื่อคุณเต็มเปี่ยมด้วยความชื่นชมยินดีในพระเจ้า ซึ่งเป็นผลจากการที่คุณถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรมไงล่ะครับ ความชื่นชมยินดีตรงนี้คือชื่นชมยินดีในเรื่องอะไรบ้างล่ะครับ ท่านเปาโลกล่าวว่าชื่นชมยินดีในความหวังที่จะได้มีส่วนในพระสิริของพระเจ้าไงล่ะครับ ความหวังคืออะไรครับ ความหวังก็คือสิ่งที่จะ เกิดขึ้นในอนาคตและคุณมั่นใจว่าจะเกิดแน่ มันจึงทำให้คุณมีความหวังไงล่ะครับ ถ้าคุณสังเกตให้ดีนะครับ คนที่เป็นโรคซึมเศร้าก็มักจะเกิดจากการที่เขาสิ้นหวังกับอนาคตนะครับ เขาจะเอาแต่จมอยู่กับอดีตที่เจ็บปวด แล้วก็มองไม่เห็นว่าชีวิตในอนาคตจะดีขึ้นได้อย่างไร ตัวอย่างเช่น คนที่เป็นมะเร็งก็มักจะเป็นโรคซึมเศร้า เพราะว่าความรู้สึกสิ้นหวังมันเล่นงานเขานะครับ หรือคนเป็นหนี้ก้อนโต คำนวณรายได้ณตอนนี้แล้วก็เห็นว่าไม่มีทางจะจ่ายหนี้ได้เลย ก็รู้สึกสิ้นหวังแล้วก็ทำให้เป็นโรคซึมเศร้านะครับ ส่วนคนที่มีความสัมพันธ์กับแฟนหรือคู่ครองแตกร้าวจนเลิกกันหรือหย่าร้าง แล้วก็ต้องอยู่โดดเดี่ยวเป็นโสดตอนอายุมากแล้ว ก็มักจะรู้สึกสิ้นหวังแล้วก็เป็นโรคซึมเศร้านะครับ วิธีแก้ก็คือคุณจะต้องกินข่าวประเสริฐเข้าไปทุกคืนก่อนนอนนะครับ เพื่อให้ข่าวประเสริฐมันซึมเข้าไปถึงจิตใต้สำนึกของคุณ แล้วข่าวประเสริฐก็จะออกฤทธิ์คือทำให้คุณ ได้ไม่เพียงแค่รับความรอดจากนรก ฤทธิเดชที่2ก็คือทำให้คุณถูกนับว่าชอบธรรม ไม่ว่าคุณจะเคยชั่วมาแค่ไหนแต่เมื่อคุณเชื่อพระเยซูตอนนี้ พระเจ้ายอมรับคุณแล้ว คุณเป็นคนชอบธรรมโอเคแล้วฤทธิเดชที่3ก็คือคุณก็จะมีสันติสุขในพระเจ้าหลับสบายในทุกสถานการณ์ เพราะมั่นใจว่าคุณคู่ควรที่พระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานและช่วยคุณฤทธิเดชด้านที่4ก็คือคุณจะชื่นชมยินดีในพระเจ้าหายจากโรคซึมเศร้าเพราะมีความหวังว่าอนาคตกำลังจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตคุณเพราะว่าพระเจ้ายอมรับคุณแล้วไม่ปฏิเสธคุณแล้วไงล่ะครับ พี่น้องที่รักถ้าคุณยังซึมเศร้าอยากตายมันก็เป็นเพราะคุณกำลังสิ้นหวัง คุณต้องสารภาพ ต่อพระเจ้านะครับมันเป็นความบาปชนิดหนึ่งก็คือบาปของการไม่เชื่อในข่าวประเสริฐนะครับคุณขาดความเชื่อในข่าวประเสริฐตรงนี้คุณไม่เชื่อว่าคุณถูกนับว่าชอบธรรมแล้วคุณไม่เชื่อว่าพระเยซู ได้ ทรมานตายบนกางเขนนั้น ซึ่งพระองค์เป็นผู้ไม่มีบาปแต่ก็ต้องกลายเป็นคนบาปเพราะว่าได้รับเอาบาปจากคุณเมื่อคุณไม่เชื่อตรงนี้มันก็ทำให้คุณไม่เชื่อว่าพระเจ้านับว่าคุณโอเคชอบธรรมมันก็เลยทำให้คุณสิ้นหวังคุณก็เลยไม่มีความหวังไงล่ะครับ คุณจะต้องสารภาพบาปตรงนี้นะครับบาปของการไม่เชื่อ และกลับใจหันมาเชื่อว่าพระเจ้า ยอมรับคุณแล้ว พระเจ้าเห็นว่าคุณเป็นคนชอบธรรมแล้ว และพระเจ้าก็เตรียมอนาคตที่สดใสไว้ให้แก่คุณแล้วนะครับ ผมรับรองว่าคุณจะหายจากโรคซึมเศร้าแน่นอนครับ ถ้าคุณให้ข่าวประเสริฐความเชื่อในข่าวประเสริฐนี้ซึมลึกเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณนะครับ กินยาข่าวประเสริฐนี้เข้าไปทุกคืนก่อนนอน แล้วคุณก็จะกลายเป็นคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความชื่นชมยินดีในชีวิต เพราะมีความหวังมีอนาคตสดใสฝันหวานได้เลยนะครับ แล้วก็หลับไปด้วยความฝันหวานนะครับ เอาละครับเฝ้าเดี่ยววันนี้ผมก็ขอหนุนใจให้คุณอย่ามัวจดจ่อกับอุปสรรคปัญหาหรือความขัดสนขาดแคลนในชีวิตตอนนี้นะครับ หรือมัวจดจ่อกับข่าวร้ายต่างๆบนโลกในยุคสุดท้าย คุณไปฟังคนเทศนาสอนเรื่องปลายยุคสุดท้ายแล้วคุณก็เก็บเอา ข้อความที่เป็นข่าวร้ายมาใส่เข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณทุกวัน มันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ข่าวร้ายมันก็ออกฤทธิ์ร้ายๆทำให้คุณหวาดกลัววิตกกังวลจนนอนไม่หลับ และข่าวร้ายมันก็ออกฤทธิ์ทำให้คุณกลายเป็นโรคซึมเศร้าอยากตายไงล่ะครับ ดังนั้นผมขอหนุนใจให้คุณจดจ่อที่ข่าวดีซะดีกว่านะครับ และข่าวดีที่ดีที่สุดก็คือข่าวประเสริฐจากสวรรค์นะครับ แล้วข่าวดีนี้ก็จะออกฤทธิ์ที่จะทำให้คุณมีสันติสุขและชื่นชมยินดีได้ในทุกสถานการณ์นะครับ เรื่องร้ายๆในปลายยุคสุดท้ายนั้น ก็เป็นเรื่องที่เอาไว้ เตือนสติคนที่ยังไม่เชื่อพระเจ้านะครับ เพื่อให้เขา จะได้กลับใจหันมาเชื่อในพระเยซู ไม่ใช่เอาไว้มาทำให้คุณหวาดกลัวนะครับ คุณเป็นคริสเตียน คุณได้รับความรอดแล้ว แล้วคุณก็ถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรมแล้ว พระเจ้าก็มองว่าคุณโอเคแล้ว พระเจ้ายอมรับคุณแล้ว คุณปองดองกับพระเจ้าแล้ว แล้วคุณจะได้รับผลจากปลายยุคสุดท้ายได้ยังไงล่ะครับ อาเมนไหมครับ สำหรับเฝ้าเดี่ยววันนี้ให้คุณหมั่นทบทวนฤทธิเดชของข่าวประเสริฐซึ่งมี4ด้านแล้วนะครับ มันยังมีฤทธิเดชอีกหลายๆด้านที่คุณจะได้รับอย่างต่อเนื่องไปจนจบซีรีส์นี้ วันนี้ขอให้คุณจด4ด้านนี้ไว้เลยนะครับ แล้วเอามาท่องก่อนนอนทุกๆคืน จนมีความเชื่อดำดิ่งฝังลึกเข้าไปถึงจิตใต้สำนึก ถ้าคุณไม่ถนัดจดก็ใช้วิธีเปิดฟังคลิปนี้บ่อยๆก่อนนอนก็ได้นะครับ แล้วฤทธิเดชของข่าวประเสริฐจะทำให้ชีวิตคุณก็จะค่อยๆครบบริบูรณ์ไปเรื่อยๆทีละด้าน จนในที่สุดก็จะครบบริบูรณ์ทุกด้านอย่างล้นเหลือ จนล้นหลั่งไปถึงคนอื่นได้ด้วยอย่างมากมายนะครับ ก็เพื่อให้สมดุลนะครับ ข่าวประเสริฐก็ไม่ได้เป็นใบเบิกทางที่จะให้คุณก็ทำอะไรตามใจ แล้วก็ทำบาปได้อย่างสบายๆ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ แต่ข่าวประเสริฐก็เป็นคล้ายๆยางลบนะครับ คือ ถ้าคุณเขียนอะไรบนกระดาษแล้วคุณ เขียนผิดเขียนพลาดไป คุณก็ยังมียางลบที่มาลบสิ่งที่ผิดพลาดนั้นนะครับ แต่ผมไม่ได้บอกให้คุณตั้งใจที่จะเขียนอะไรให้มันผิดอยู่ตลอดนะครับ คุณก็ต้องพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวคุณ ที่จะช่วยให้คุณดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องตามน้ำพระทัยพระเจ้านะครับ แต่ความหมายก็คือเมื่อไหร่ที่คุณ ผิดพลาดไป คุณก็อย่าเอาแต่ซึมเศร้าอยากตาย แต่ให้คุณ หันมา ภาวนาข่าวประเสริฐให้ฤทธิเดชของข่าวประเสริฐที่จะนำคุณให้กลับมาปองดองกลับมาคืนดีกับพระเจ้านะครับ พี่น้องที่รักถ้าคุณไปประกาศข่าวประเสริฐอย่าพูดแค่ได้รับความรอดจากนรกเท่านั้นนะครับแต่ให้คุณพูดประโยชน์ของข่าวประเสริฐให้ครบทุกด้าน ไปเจอคนที่ไม่มีสันติสุขร้อนรนกระวนกระวายหวาดกลัวกับปัญหาชีวิตในยุคนี้ก็ให้บอกเขาไปว่าพระเยซูจะทำให้เขาได้มีสันติสุขในพระเจ้าถ้าเชื่อในการไถ่บาปของพระเยซูแล้วพระเจ้าจะไม่ปฏิเสธเขาพระเจ้าจะยอมรับเขาแม้เขาจะยังไม่เป็นคนดีเลิศประเสริฐศรีและเขาจะมั่นใจได้ว่าพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานในทุกปัญหาของเขาแน่ๆ หรือถ้าไปประกาศข่าวประเสริฐกับคนที่เป็นโรคซึมเศร้าอยากตายก็ให้บอกเขาว่าถ้าเชื่อพระเยซูตายบนกางเขนเพื่อไถ่บาปเขาแล้วพระเจ้าก็จะยอมรับเขาและพระเจ้าจะทำให้อนาคตชีวิตเขาค่อยๆดีขึ้นทุกด้านเขาจะมีความหวังในพระเจ้าว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นในอนาคตครับ แล้วมันก็จะทำให้เขาหายจากโรคซึมเศร้าอยากตาย คือประกาศข่าวประเสริฐจะต้องประกาศฤทธิเดชของข่าวประเสริฐให้ครบทุกด้านนะครับไม่ใช่เอาแต่พูดเรื่องจะไม่ตกนรกด้านเดียวเท่านั้นมันยังมีฤทธิเดชอีกหลายๆด้านที่เราจะเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันในวันพรุ่งนี้ต่อไปจนครบ40วันอย่าพลาดแม้สักวันเดียวนะครับเอาละครับพี่น้องถึงตรงนี้ก็มาร่วมสนุกกันคำถามสำหรับทบทวนและใคร่ครวญในการเข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้ก็คือ คุณประทับใจพระคัมภีร์ตอนใดเป็นพิเศษครับ มีเรม่าอะไรบ้างที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสบอกคุณอย่างเป็นส่วนตัว มีคำเตือนสติในเรื่องใดบ้างมีคำหนุนใจและเสริมสร้างในเรื่องใดบ้างคุณจะตอบสนองอย่างไรต่อเสียงของพระองค์และจะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของคุณอย่างไรเพื่อคุณจะได้รับชีวิตที่ครบบริบูรณ์ล้นเหลือเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าให้คุณพิมพ์ข้อความคำตอบลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพร